สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง Panthip channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตจมูกครบ 1 เดือนแล้วค่ะนะมันก็เดือนกว่านะคะเพราะเราทำไปตั้งแต่วันที่ 24 เดือน 10 นะวันนี้ก็วันที่อัดคลิปเนี่ยนะคะเป็นวันที่ 5 ธันวานะคะก็เดือนกว่าแล้วนะคะก็เห็นว่ามันเนี่ยจะเข้ารูปมากขึ้นนะคะวันนี้ก็จะแต่งหน้ามานะก็คือการแต่งหน้าก็จะทำให้เราสวยขึ้นนะคะนี่นะคะก็จะให้ดูนะคะทรงจมูกคือที่เราต้องการนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะคุณหมอก็จัดให้ตามที่เราขอก็จะเรียวๆเล็กๆนะคะเนื่องจากว่าจมูกเราเนี่ยนะคะมันมีสันอยู่แล้วแต่แค่ตรงเนี้ยค่ะมันจะใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้คุณหมอเนี่ยแก้นะคะมีการตัดปีกจมูกมีปรับฐานนะคะแล้วก็มีการเสริมนะคะก็เห็นว่ารูปทรงจมูกเนี่ยมันเข้าที่มากขึ้นนะคะแต่งหน้าอะไรก็ดูมีมิติมากขึ้นแต่งหน้าง่ายนะคะแต่งหน้าง่ายมากๆนะคะเมื่อกี้เราลองแต่งหน้าดูแค่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ลงพวกรองพื้นนิดๆหน่อยๆนะคะก็คือโอเคแล้วนะพอใจกับผลลัพธ์มากๆเลยนะคะ คลินิกที่เราไปทำมานะคะทุกคนก็คงอยากจะรู้นะคะว่าทำที่คลินิกไหนของเราทำกับ ที่คลินิกที่เมโกะนะคะกับคุณหมอกานต์นะคะซึ่งเราคิดว่าแกทำดีอยู่นะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะตอนนี้ก็เดือนกว่าเนาะก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบว่า คือเราต้องกลับไปหาคุณหมออะค่ะคือถ้าเกิดว่าเรามีความกังวลใจอะไรก็ตามเนี่ยนะที่คลินิกเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าคือตอบไวอะไม่ได้ปล่อยให้คนไข้แบบรอคาราคาซังอยู่นะคะก็คือตอบไวถ้าเกิดว่าเราสงสัยอะไร ตรงนี้เป็นแบบนี้รู้สึกว่าปวดแบบนี้มันจะเป็นอันตรายไหมคะอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาไปได้ทุกอย่างเลยนะคะก็จะมีแอดมินคอย standby ตอบเราตลอดเวลาส่วนอันไหนที่เขาไม่ทราบเนี่ยเขาก็จะ บอกให้เรารอนะเพื่อให้เขาเนี่ยนะคะได้มีเวลาไปถามคุณหมอแล้วก็กลับมาตอบคำถามเรานะคะทีนี้นะคะหลังจากที่การเสริมจมูกมาแล้วนะ สิ่งที่เราอยากจะบอกเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะทำจมูกนะคะสิ่งที่ต้องเจอนะคือข้อเสียนะอีข้อดีเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงหรอกเพราะว่าเราถ้าเกิดว่าเราไปทำมาแล้วเนี่ยคือต้องการความสวยงามใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะมันต้องสวยขึ้นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าพอรูปทรงจมูกมันได้อ่ะคือ ทุกอย่างบนใบหน้ามันก็ได้อะเพราะว่าตรงจมูกเนี่ยมันเป็นส่วนกลางของใบหน้าค่ะทีนี้นะคะเรามาดูข้อเสียกันนะที่เราเจอมานะคะอันนี้คือเราต้องจดบันทึกไว้นะคะเพราะว่าคือมันจำไม่ได้พอมันหายความสวยมากลบไปเนี่ย เราคิดว่าผลลัพธ์มันโอเคเราก็จะลืมข้อเสียไปเลยนะคะสิ่งแรกที่เราจะโดนก็คือเราจะต้องเสียเงินนะคะเสียเงิน เยอะ <laughs> แล้วก็นะคะของเราเนี่ยจะต้องไปล้างแผลที่คลินิกนะคะเป็นเวลา3วันต้องเดินทางเข้าคลินิกนะไม่ได้ทำแล้วก็จบเลยนะคะซึ่งของเราเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะมันเป็นการบังคับให้เราไปทำความสะอาดโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะอันนี้เราโอเคนะคะข้อเสียนะคะแล้วก็เวลาคือหลังจากที่หายมาแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะล้างหน้าไม่ได้นะเป็นเวลา 3-4 วันถึงอาทิตย์นะของเราเนี่ยประมาณเป็นอาทิตย์นะคะเกือบ2อาทิตย์นะที่เรายังไม่อยากให้มันโดนน้ำคือรอให้แผลหายสนิทก่อนนะคะ คือ ลูบหน้าเนี่ยมันลูบหน้าไม่ได้นะคะแบบปาดลงแบบแต่ก่อนไม่ได้อะเพราะว่าเรามีจมูกตรงนี้เป็นซิลิโคนใช่ไหมมันก็จะแข็งๆนะคะถ้าสมัยก่อนที่จมูกมันเป็นแบบจมูกเนื้อเราจริงๆเราก็จะลูบลงอย่างนี้ได้ใช่ปะอันเนี้ยก็ต้องระวังนะคะมันก็จะทำให้อรรถรสในการล้างหน้าเนี่ยหายไปเลย แล้วก็เวลาสั่งขี้มูกนะคะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะเวลาเราสั่งเนี้ย โอเคได้แต่ถ้าในกรณีที่เป็นน้ำมูกแล้วมีการคันมีการอะไรเงี้ยเราต้องใช้ cotton bud เท่านั้นนะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแหย่เข้าไปงัดเข้าไปทำไม่ได้แล้วนะทำไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเสริมจมูกมานะคะมัน ถ้าเกิดว่าเราไปเขี่ยไปแงะไปงัดมันก็อาจจะทำให้แผลแยกจมูกเบี้ยวอะไรหลายๆอย่างตามมาเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะคะแล้วก็จะต้องใช้ cotton bud นะคะหรือว่าสำลีเนี่ยนะเตรียมไว้เลยแบบนี้นะคะอันนี้ถึงแม้ว่าเราจะทำมาเดือนกว่าแล้วนะเราก็ยังไปซื้อมาใช้นะคะเพราะว่าถึงจะหายแล้วแต่รูจมูกมันเล็กนะทุกคนมันใส่ได้เฉพาะเนี่ย นิ้วก้อยนะคะของเราอะนิ้วอื่นอะใส่ไม่ได้แล้วยัดเข้าไปไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเราไปตัดปีกจมูกด้วยมันก็เลยเล็กลงนะ อย่างนี้แหละพึ่งมีดหมอนะคะก็ต้องระวังนิดนึงเวลาคันก็ขยี้ไม่ได้เวลาแบบคันอะสมัยก่อนอะเวลาเราคันจมูกใช่ไหมเราจะ อย่างเงี้ยตอนนี้ไม่ได้จ้าต้องใช้นี้อย่างเดียวนะคะแล้วอรรถรสในการขยี้หมูก็จะ ในการขยี้จมูกก็จะหายไปด้วยจ้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะอันนี้เราไปหาข้อมูลมาคือคนที่ทำจมูกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกันทุกคนก็คือจะมีตุ่ม ข้างใต้ตรงนี้ แต่ของเรามันมองไม่เห็นแต่ถ้าสัมผัสอ่ะจะสัมผัสมันก็ เป็นแบบกระดูกเนื้ออ่อนของเราอะกระดูกอ่อนของเราอะค่ะที่ซิลิโคนอะมันไปทับอยู่อันเนี้ยก็อาจจะเกิดจากว่าคุณหมออะอาจจะแบบใส่ตัวซิลิโคนอะที่มันใหญ่เกินไปอะค่ะแต่ถ้าเราไม่ได้ ใส่ซิลิโคนที่มันสูงแบบเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เราดูไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นนะคะไอส่วนที่มันเป็นตุ่มในจมูกเนี่ยคือมันเป็นปกติของคนที่ทำจมูกบางคนก็มีนะบางคนก็ไม่มีแล้วแต่นะคะแต่ว่ามันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าจมูก ทะลุเนี่ยซิลิโคนก็จะโผล่ลงมาอันนี้ต้องสังเกตดีๆนะคะว่าเป็นตุ่มหรือว่าเป็นซิลิโคนที่ทะลุหรือว่าอาจจะเกิดการอักเสบมีหนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ต้องสังเกตดีๆแต่ของเราเนี่ยเช็คแล้วนะคะเป็นปกติที่คนทั่วไปเขาทำเลยก็คือเวลาใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีตุ่มนูนๆอยู่ใต้เนี้ยค่ะแต่มันมองไม่เห็นนะคือแบบนี้มองไม่เห็นก็คือมันไม่มีผลกับการใช้ชีวิตหรือว่าการหายใจหรือว่าเกี่ยวกับสุขภาพของเราเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรเลยนะคะอันนี้เราก็ปกติแต่แค่แบบพอไปสัมผัสมันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อ๋อจะรู้สึกว่ามีตุ่มๆนูนๆนะคะซึ่ง โดยรวมนะคะ สรุปโดยรวม ถ้าเกิดว่าใครที่เคยดูคลิปเราตอนแรกนะคะ ก็จะเห็นว่าเจ็บมากนะ ไปทำมาเจ็บนะคะ เสียตังค์แล้วก็เจ็บแล้วก็ใช้เวลานานในการพักฟื้นนะคะ แต่ตอนนี้ผลลัพธ์มันอะคือมันโอเคนะคะ เราชอบในสิ่งที่คุณหมอทำให้ เพราะมันตรงความต้องการของเรา เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาแต่งหน้ามันง่ายขึ้น แล้วก็จมูกเนี่ยมันดูเชิดขึ้นนะคะ สูงขึ้น ถ่ายรูปอะไรก็ เฮ้ย มันดีว่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ แต่ อันนี้นะ เราอะวันเนี้ย คือพอทำจมูกมาแล้วอะจมูกมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันเด่นกว่าหน้าทุกคน คือมันโผล่ขึ้นมาเลยอะ คือทีเนี้ยมี plan ว่าจะไปทำคางนะคะ ซึ่งเป็นวันนี้แหละ วันนี้จะมี plan ไปทำคางนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ ว่าเวลาเราทำคางมาแล้วเนี่ย มันจะเข้ารับกับจมูกหรือเปล่า ถ้าไม่รับก็อาจจะเอาคางออกนะ เอาจมูกไว้นะคะ แต่ว่าคือถ้ามองแบบ สัดส่วนแล้วอะคางเราอะค่ะ มันจะสั้นแล้วก็ถอยนะ ก็อาจจะเสริมอีกนิดนึงนะคะ ก็จะพอแล้วนะ เรื่องศัลยกรรมเนี่ยก็จะพอแล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นไปชงไปฉีดอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้นะคะเป็นมาอัปเดตจมูกใหม่ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมาอัปเดตคางนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครมีคำถามก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ